ข้องกับการทำนปช เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยที่ยังเป็นนปกกันอยู่นะฮะในครั้งนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่า มีการมีเสียงของระดับข้าราชการชั้นสูงข้าราชการระดับผู้ใหญ่นะฮะไม่ใช่การชั้นสูงนะฮะ มีคลิปมีเสียงออกมาแล้วก็ มีการเอานำไปเปิดบนเวทีนปกซึ่งในคดีนี้ก็มีมีแกนนำนปช ประกอบด้วยคุณจักรภพเพ็ญแขคุณณัฐวุฒิใสเกลือแล้วก็คุณจตุพรพรหมพันธ์ที่ตกเป็นจำเลย ซึ่งอาจจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่แต่ข้อกล่าวหาที่ตั้งในขณะนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของการดักฟัง ในการดักฟังเสียงโทรศัพท์แล้วก็เรื่องของการกระทำผิดในเรื่องของกฎหมายของคณะปฏิวัติ แล้วก็ยังมีการ เป็นความผิดที่สองสามมาตรานะฮะในเรื่องของกฎหมายที่โดยเฉพาะโดยตรง สำหรับวันนี้ก็จะคงจะเป็นเรื่องของการสืบพยานโจทก์ในนัดสุดท้ายของฝ่ายอัยการนะครับ แต่เนื่องจากว่า ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นเวลาในการเปิดสมัยประชุมของสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ก็คงน่าจะไม่มีการสืบพยานเกิดขึ้นนะครับส่วนคุณจตุพรพรหมพันธ์ในฐานะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ผมก็จะยื่นในการยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีลับหลัง สำหรับกรณีคุณจตุพรพรหมพันธ์ นะทำให้คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยถ้าหากศาลอนุญาตก็คงจะไม่ต้องมาฟังการพิจารณาคดี นะฮะแต่ถ้าไม่มีเหตุในการที่มากราบเรียนศาลวันนี้ศาลก็อาจจะใช้ดุลพินิจอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ก็อย่างอย่างที่กราบเรียนนะครับว่าวันนี้ต้องขอพิจารณาลับหลังอย่างแน่นอน ครับ
แล้วจากที่ผ่านมาเป็นการสืบพยานเป็นยังไงบ้างคะ
การสืบพยานโจทก์ที่ผ่านมาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวแล้วก็ฝ่ายพนักงานสอบสวน นะฮะมีการนำซีดีมีการนำหลักฐานต่างๆมาเปิดว่าทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ย เป็นผู้ที่รู้เห็นในการดักฟังหรือไม่ นะครับแล้วก็ได้มาได้อย่างไร ก็อย่างอย่างที่อย่างที่แจ้งนะครับว่าทั้งสามท่านก็ไม่ได้ร่วมอยู่ในในการดักฟังอะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีคนนำนำหลักฐานชิ้นนี้มาให้ก็ทั้งสามคนก็พูดถึง แล้วก็มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเท่านั้นบนเวที ซึ่งบรรยากาศทางการเมืองขณะนั้นนี่ก็อย่างที่บอกครับว่า เป็นบรรยากาศหลังจากการยึด ยึดอำนาจหรือทำรัฐประหารใหม่ๆแค่ปีสองปีนั่นเอง นะครับ
งั้นในการสืบพยานจำเลยครั้งต่อไปเราก็จะเน้นในเรื่องว่าทั้งสามคนไม่ได้เป็นผู้ดักฟังแต่ว่าเป็นผู้นำมาวิพากษ์วิจารณ์บนเวทีเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับในในส่วนของทีมทนายที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันก็คงจะเฉพาะในกรณีของคุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรเท่านั้นเพราะว่าในส่วนของคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยแม้จะตกเป็นจำเลยด้วยแต่ศาลก็จำหน่ายคดีไปแล้ว เนื่องจากว่าไม่ได้ตัวมาฟ้องคดีหรือขณะนี้ไม่ได้อยู่ เห็นบอกว่าไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรนะฮะก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว ในส่วนสองคนนั้นก็คงจะจะต้องให้การต่อสู้อย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดักฟัง แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ ในขณะนั้นก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์ในทางการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ ที่มีคลิปเสียงออกมา ก็จะต้องยืนยันกันอีกว่าเป็นเสียงของใครแน่ ถ้าหากเป็นเสียงจริงหรือหากเป็นเสียงไม่จริงก็ตาม ก็ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์หรือไม่ที่ในการวิพากษ์วิจารณ์ได้นะฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าเรา วิจารณ์ผ่านทางคลิปที่มันมีอยู่แล้ว เราไม่ได้เป็นคนไปดักฟัง
แน่นอนครับแน่นอนฮะเราคงทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะการดักฟังเนี่ยกฎหมายในบ้านในประเทศไทยก็ยังไม่มีการอนุญาตให้ทำได้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนอีกคดีหนึงนะคะ
อีกคดีหนึ่งเป็นเรื่องของคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นโจทก์นะฮะครั้งนี้เป็นโจทก์ฟ้องคุณวัชระเพชรทอง เอ่อข้อหาหมิ่นประมาท ในครั้งนั้นเนี่ยคุณวัชระได้พูดหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวคุณจตุพร ตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่สมัยเรียนรามคำแหงนะครับแล้วก็ยังมีการนำคณะบุกเข้าไปบ้านเนี่ยนะฮะเอ่อ ก็ไปไปลักษณะไปไปไปเยี่ยมคุณแม่ของคุณจตุพรพรหมพันธ์ แต่ก็พยายามทำให้เกิดภาพทำให้เกิดประชาชน ที่รับชมข่าวหรือจากคำพูดของคุณวัชระในครั้งนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่าคุณจตุพรเป็นบุคคลที่ที่ไม่ได้ดูแลแม่ในขณะนั้นก็เป็นที่มาในการฟ้องในคดีนั้น
อันนี้คือมาสืบหรือว่ามาอะไรคะ
วันนี้ก็น่าจะเลื่อนเหมือนกันนะเนื่องจากว่าคุณวัชระเพชรทองเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้อยู่ในสมัยประชุมเหมือนกัน
วันนี้ก็คือจริงๆเป็นการสืบพยานฝ่าย
จริงๆเป็นการสืบพยานฝ่ายจำเลย อืมฝ่ายคุณวัชระเพชรทองฮะ
อาจจะเป็นการเลื่อน
ครับครับ นะครับขอบคุณครับ